ทีมสุดท้ายเกมแรก ด้วยการบุกไปเยือนเรอัลโซซิแดดนะครับ แมนยูจะลงแข่งขันนะครับเที่ยงคืน 45 นาที คืนนี้นะเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับส่วนเที่ยงคืน 45 นาทีคืนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีหลายทีมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปะโปรแกรมนะครับให้กับท่านดูไว้ก่อนนะครับก็คือยังไงคืนนี้ก็นอนไม่ดึกมากนะครับก็แมนยูแข่งเที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับทีนี้ความพร้อมล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดกี่คนตอนนี้ ก่อนเกมการแข่งขันในคืนนี้นะครับรูเบน อาโมริมนะครับชัดเจนนะครับล่าสุดนะครับแฮร์รี่แม็กควายกับมานูเอล อูการ์เต้จะไม่ได้ลงสนามในคืนนี้นั่นก็หมายความว่าตัวของคาเซมิโร่จะต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็ส่วนจะเป็นใครเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอดูเหตุการณ์แล้วกันเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงกันตอนสุดท้ายนะครับ รายงานระบุว่านะครับผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด